สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เบิ่งบ่าวจอนเก็บมัน เก็บแต่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สามแดดมันแห้งมันกรอบแล้วพี่น้อง ตัวนี้ตัวเมื่อวานนี่ สองแดด มื้อนี้ตากอีกมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเคยสอบปลายตัวนี้ อยู่ มันเขาก็ได้สอบปลาย เบิ่งตัวนี้จักสิได้เท่าใด อ้าว มันเหี่ยเลยนี่
ไปดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ดอกสามสอบเนาะ เรื่องตัวเก่ามัน
เก็บมันกู้มันขายก็พี่น้องเอ้ย เก็บมันใส่กระสอบไปขายก็มีเงินใช้ละ
ตะบิดว่าสิก้นเบิดก่อน วันนี้อดบ่ไหวพี่น้อง
เนาะ ไปขายบัดเดียวบ่ไหวพี่น้อง
อุ้ย เงินก็เลยว่าขายก่อน
อยากไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้ไปเนาะ บ่มีเงิน
ยังบ่ได้หลายเลย น้อยๆ หนึ่ง ขายไปก็สิไหลไปแล้ว บัดขวัดมันเบิดก็สิได้หลาย แต่ก็เหลือแต่ซื้อมันหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไปขายบาดเดียวเนาะ คือแบบสิแหละ เวลาขาดแคลนมาแล้วก็เอาไปแล้วก็ใช้เบิด แต่ก็สิไล่เบิ่งว่ามันสิได้จักสอบหั้นนะ มันเบิดสวน ตัวหน้าตัวนำหลังเนาะ เฮาก็ได้สองแดดมื้อนี้ อันนี้ได้สามแดดมื้อนี้ละ แห้งละ ในเตียงได้สอบกว่าพี่น้อง กระสอบหนึ่ง สอบกว่า ตัวนี้ฮอดบ่สอบปลาย ตัวนี้คำสอบปลายก็บ่ได้เป็นสามสอบ จักโลเท่าใดในหลักสามมื้อนี้ ยัง 4,700 กว่าอยู่บ่ บ่อนอื่นยัง 4,900 มันกะราคาต่างกันได้พี่น้อง อยู่บ่อนหนึ่ง 4,900 อยู่บ่อนหนึ่ง 4,850 ลื่นกัน 50 กีบ ลางเทื่อก็ลื่นกัน 100 กีบ บ่อนหนึ่งก็ 4,750 อิหยังประมาณนี้ 4,850 4,900 แต่ลางเทื่อบ่อน 4,900 ค่ะ มันลื่นกันนิดหน่อย แต่ว่ามันเฮาบ่หลายแล้วมันก็ไกลเด้ บ่อนใกล้ๆ นี่ก็ขายไปเลยพี่น้อง มันน้อยหนึ่ง เอาไปหลายก็บ่คุ้มค่าน้ำมันคือเก่าเนาะ ไปไกลเลยนะ ห่านตัวมันแพงก็ได้ คำผู้เขามีมันหลายๆ ฮะ ก็จะซื้อต่อแล้วไปขายอยู่บ่อนผู้เซโนผู้ เลยตลาดเซโนไปผู้ โลละ 4,900 ฮะ วางหันโลละ 4,500 บัดนี้ขึ้นมาเป็นโลละ 4,700 1,800 1,900 ละ ตะบิดว่าสิยังบ่ได้ขวัด ว่าพู้นเดือนกุมภาออกมา สิ้นเดือนมกราจึงสิขวัด บัดนี้บัดว่าจะมาขวัดเบิ่งมัน เพราะว่ามันเน่าแน่ แล้วก็ปวกแน่ ก็เลยย้านปวกกิน ก็เลยขวัดขายก่อนพี่น้อง ย้านปวกมันกินลุกลามไปหลาย เฮาปะไว้เฮิงนะ ว่ามันค่อนข้างจะมีปวกกินอยู่ เออ ได้ดอกสอบกว่า ได้ดอกสามสอบ รวมเบิดถึงตัวในเตียง อยู่เตียงที่เฮาเก็บแล้วประมาณกระสอบกว่าๆ นี่แหละ มื้อละนิดละหน่อย คือมื้อนี้แหละ มื้อนี้ก็กินเวลาไปเลย เฮาก็กินข้าวแล้วก็ อันนี้ก็ใกล้จะฮอดบ่าย 3 เลยพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิเบิ่งว่าจอนเก็บมันตัวนี้แล้วก็สิไปหาเก็บผักบัว ก็เพื่อเก็บผักแล้วก็พอดีค่ำนะ ยามนี้มันค่ำไว 4-5 โมงก็ตะเว็นตกแล้วพี่น้อง 5 โมงก็ได้ ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง โลละ 4,000 อันหลักสามนี่ 4,700 ข่อยผ่านไปมื้อนะ ข่อยเห็นป้ายราคาติดอยู่ แต่มื้อนี้ก็น่าจะส่ำเก่าละ 4,750 บ่ฮู้ว่าเท่ากับจักบาทเนาะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็เม้นบอกกันเด้อ ราคาฝั่งมันแห้งฝั่งไทยราคาจักบาท อยู่บ้านเฮาโลละนี่แหละ คือข่อยเว้าละ 4,700 4,800 4,900 แล้วแต่บางหม่อง ได้หลักสอบกว่าเนาะ โอ้ ข่อยมายืนอยู่แดดนี่ ข่อยแนมหน้าจอนี่ข่อยบ่ได้เห็นหุ่งเด้ มันมืดไปเบิด เวลายืนอยู่แดดแล้วกับเวลาเฮาเข้าฮ่มนี่ โอ้ย มันมืดไปเบิดเลย มีตอนหนาตอนบาง ตอนหนามันก็แห้งคักเลยเด้นี่ บ่เห็นหุ่งพี่น้อง กรอบไปเลย ของมิกกี้ว่าสิเอาไปขายแล้ว จะไปขายเจ้าก็ซื้อสุ่มมาให้ลาวเลยเด้อเฮ้ย กับซื้อข้าวปลายให้ไก่อยู่นาไก่อยู่เฮือนไปสิแล้วพี่น้อง แนวอยากซื้อบ่ได้อึด ก็เลยว่าเอามันไปขาย สามสอบก็ขาย สามสอบกะกระสอบหนึ่งกะได้อยู่ประมาณแสนปลายนี่แหละ ได้หัดบ่ฮู้แสนเท่าใด
สอบมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด อาจสิได้อยู่
สอบนี่บ่ค่อยใหญ่เนาะ อยู่นาก็บ่มีสุ่มไก่จักอัน เวลาไก่แม่ลูกอ่อนมันออกมาใหม่เลย แต่เฮาเกลือบ่ได้ใส่สุ่มกวบเลย ไก่ตัวอื่นมาแล้วมันก็พาลูกปบ บ่ได้กินอาหารนะพี่น้อง สิแหละ แก้ไขไปสิแหละพี่น้องเอ้ย บ่พอสิแบบว่าไปขายบาทเดียว บ่บาทเดียวก็ 10 สอบไปขายก็ยังไคเนาะ แต่นี่คือสิแหละ อยากซื้อสุ่มแน่ แล้วก็ซื้อข้าวปลายมาให้ไก่น้อยแน่ ทั้งอยู่เฮือนแล้วก็อยู่นา หลักสามก็มีมาแล้วล่ะว่ากระสุ่ม อันบ่ใหญ่ก็อันพอได้กวบ มันกินอาหารชั่วคราวนะ อันใหญ่ยันราคามันแพงได้สุ่ม เออ เอาตัวน้อยสักสองอันเฮ้ย น้อยๆ ธรรมดาหั่น ให้ไก่น้อยมันลอดเข้าลอดออกได้หั่น มันบ่ได้มีสุ่มจักอันเลยนี่ มันหักหมดเลย ไก่แม่ลูกอ่อนสองแม่สามแม่ ซื้อสักสองอัน อันน้อยสุ่ม แล้วก็ข้าวปลายมาให้ไก่อยู่นาเนี่ย มันเฮากะเบาะ กับให้ไก่น้อยอยู่เฮือนเนี่ย ข้าวปลายให้เด้อสักสองถุง ถุงละ 10 พัน หรือว่าข้าวปลาย
เอาไว้เนี่ยได้ มันจะเก็บทางได้กับมึงเลย คือมาส่งเจ้าเพื่อออกมาเอามันเนี่ย
เออ เจ้าก็สับมันทา ก้นมันทาก็ก้นโลด เดี๋ยวค่อยเก็บผักก่อน เอารถไถอยู่นาซะบ่ เออ สักกะสับโตนี้ถ้า ข่อยสับแล้ว แล้วจั่งไปก่นใหม่ถ้าข่อย มื้อนี้สิเมือไวนี่ บ่าวจอนสิมันไปขายเนาะ จะสิเอารถไถอยู่เฮือนติออกมาเอา สามสอบก็ขายพี่น้อง คือบางคนเขาเจ้าก็สอบหนึ่งเขาเจ้าก็ยังไปขาย ออกทางหลัก 3 เลย นี่ค่ะ อยู่เตียงสอบกว่า รวมกันแล้วได้ประมาณสามสอบนี่แหละพี่น้อง สอบโตนี้มันบ่ยาวเนาะ จักได้จักโลเด้ กับสอบยาวกะ สอบโตใดยาวกะประมาณ 30 บางสอบกะ 30 ปลายโลพู้นแหละพี่น้อง นี่สอบสั้นโตนี้ค่ะ สอบรุ่นเก่าปีกายนี่ สอบปีนี้สีส้มหายาว โตอยู่ในเตียง อันนี้หากะซองแดด ตากอีกมื้ออื่นพู้นละ
หนักๆ ก็ใส่ยัด
ๆ ก็พอดีแล้ว ได้ส่ำหนึ่ง ยัดหลายก็ระวังกระเป๋ามันผ่อยนะ กระเป๋าอันนี้ค่ะ แดดฮ้อน ข่อยสิไปหาเก็บผักบั่วให้แม่เพิ่นคั้นส้ม
ได้อยู่ประมาณสองสอบตัวนี้
ว่า อีกสอบหนึ่ง
สองสอบน้อยเลย
เออ สองสอบน้อย เอาแต่กระเทียนก็ใส่ตัวนั้นให้มันเต็มติล่ะ ตัวนั้นมันยังบ่แห้ง มันมื้อวานนี่เด้ ยังน้อย ยังผักบ่เบิดซ้ำ ได้มื้อละนิดละหน่อยแหละพี่น้อง ผักได้มื้อละนิดละหน่อย ส่วนอันในตัวนั้นหาตากโตมื้อนี้นี่ สั้นก็อย่ามันแล้ว ใส่หลายอันเลย อย่ามัน นี่มันแห้งพี่น้อง
ใส่คู่หนึ่งก็เต็มแล้ว
สามสอบปลาย เพราะสอบมันบ่ใหญ่ กับตัวนี้หาสอบใหญ่ สอบยาวนี่
นี่ได้อยู่ประมาณ 30 กว่าโลหรือว่า 40 โล
อ่านสูงเกินไป 40 โลบ่ฮอดได้ข่อยว่า
ข่อยยัดเด้ตัวนี้
ยัดก็หนัก เบากว่าเข่าเลย จะอัดแน่นแล้วตัวนี้ มันเบากว่าเข่า เฮ้ย ไผว่ามันหนักส่ำเข่า มันบ่ได้ส่ำเข่าได้ ยกเบิ่งดูกับมือเดียวมันก็ยังขึ้นส่ำนี้ฮะ เข่าข่อยเฮ็ดสิบ่ได้ได้มือเดียว มันเบากว่าเข่า
ถ่ายให้ย่อดู ย่อขึ้นดู
เบิ่ง
ยกเบิ่งดูหนักหรือเบากะ
มันหนัก แต่ว่าเข้าใจบ่ แต่มันก็ยังเบากว่าเข่า มันบ่ได้ส่ำเข่า จะบอกมันส่ำเข่าฮะ เข่าเขาบ่อุ้มบ่ได้ส่ำนี้เข่า อันนี้ข่อยย่อขึ้นรถก็ได้อยู่อันนี้ฮะ
ได้ดอก 30 โล
30 โล อันนี้ค่ะบ่ฮอด อันนี้ค่ะ ถ้าเป่าตัวนี้มันยาวค่ะ ฮอดอยู่ดอก 30 โล จักฮอดบ่ฮอดแหละ อ่านสูง เบาอยู่ได๋ อันนี้สอบสั้นบ่ฮอดดอก สิได้จักแสนเด้ มันสามสอบ สามสอบถึงนำบ่าวจอนไปเก็บเอาเนาะ ตัวนี้หามันมื้อนี้ อันนี้ ยังบ่เต็มแยงซ้ำพี่น้องเอ้ย สับอีกมันกองเป็นหัวเหยาะอยู่ มาตากสินี่พอดีโลด อันนี้ก็ตากอีกสองสามมื้อพู้นแล้วนี่ มันเฮาก็ยุบๆ หน่อยเดียวเอง มิวกี้ก็ได้ สามสอบก็ประมาณและ 300,000 กว่าพี่น้อง ว่ากระสอบหนึ่งกระเจ้า ฮะ บ่าวจอนว่าเพิ่นเก็บมันแห้งแล้ว แล้วเพิ่นสิเมือเอารถไถอยู่เฮือนเนาะ เอารถมอไซค์มาไว้ แล้วก็เอารถไถอยู่เฮือนมา แล้วก็มาทางพี้ บัดข้ามเมือก็เมือทางพี้ เมือทางพี้เลย บ่ได้ผ่านบ้าน เมืออ้อมทางพี้ เข้าหลัก 35 ขายมันแล้วจั่งเข้ามาบ้าน ก็มื้อใหม่จั่งออกมาขวัดมันต่อพี่น้อง มื้อนี้ก็คือได้แต่รอบเช้าเลย ขวัดมัน ผักมันก็ได้ มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งราคา ก็จะสิติดป้ายไว้อยู่อันทางเข้าร้านมันว่าโลละเท่าใด ถ้าบ่อนโลละ 4,900 เขาเว้า พูดมันไกล มันเฮาบ่หลาย เฮาก็เลยบ่ได้ไป มันไกลแฮง รถไถมันช้า แล้วก็บ่คุ้มค่าน้ำมันนี่พี่น้อง
หลายอยู่ มีแต่ว่าขายอยู่หลัก 3
เออ ไผก็เขาอยู่ใกล้ร้านตัวใดเขาก็ขายตัวนั้น ลื่นกันนิดหน่อย เขาบ่ได้ซีเรียส พวกเขาไปขายไกลหา คือบางคนก็เจ้าใช้รถเนาะ ไปหารับซื้อตามแบบเขาตากแห้งตามสวน ผู้เขาเจ้าแบบมีสวนมันหลายๆ นะพี่น้อง ไปหารับซื้อแล้วเขาเจ้าก็ไปขายต่อ บ่อนร้านใดมันแพงเขาก็ไปขายกินกำไร ปริมาณหลายๆ แล้วมันสิได้กำไรนะ ถ้าเฮาปริมาณน้อยๆ ไปแล้วมันบ่คุ้มค่าน้ำมัน คือเขาเจ้าเป็นพ่อค้าขายมันหั่น เขาหับซื้อไปขายต่อ กรณีแบบนั้นเขาไปขายไกล เขาก็สิได้กำไร ถ้านิดหน่อยนี่บ่คุ้มค่าน้ำมันไป ตื่มกันก็ประมาณสามสอบปลายนี่แหละเนาะ สามสอบนิดๆ นี่แหละ คำสอบเรื่องเบิดก็สามสอบพอดีนะ
ไปใช้ตอก ไปเอาตอกตึมน้ำมัน
ไม่ใช่ตอก เด้นี่พี่น้อง คำแม่นใส่สอบ คือสอบสีส้มอยู่เตียงเบิดค่ะ ประมาณสามสอบพอดีนี่แหละ มันสามกระสอบ ถ้าเทียนใส่กันแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็บ่มีอันใดเต็ม อีกอันหนึ่งในเตียงก็บ่เต็ม เต็มแต่สอบเดียวสีส้มหั้นนะ สอบใหญ่ อีสอบน้อยนี่พี่น้อง เบิดแล้ว ตัวหน้า ตัวหน้าก็สิได้อยู่สอบปลาย แต่มันบ่ทันได้แห้งเนาะ โอเคพี่น้อง สรุปแล้วก็มันสามกระสอบพอดีเนาะ เทียนใส่กันก็ได้ สิไปขายก็รอชม EP ต่อไปเด้อพี่น้อง ขายมันแล้วก็สิไปซื้อของเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปซื้อสุ่มซื้อหยัง พวมเอารถไถไปนา ซื้อสุ่มไก่มาให้แม่เพิ่น ซื้อข้าวปงข้าวปลายเนาะ ພຸ້ນແຫຼະ ຂາຍອີກຮອບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິໃຫ້ແມ່ເພິ່ນນຳ ເພາະແມ່ເພິ່ນກະຜັກປູກກະປູກນຳກັນ ອີ່ຫຍັງກະຍັງນຳກັນເນາະ. ຮອບນີ້ກະພໍໄດ້ແຕ່ຊື້ເຄື່ອງແຫຼະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຢ່າງທີ່ຈະຊື້ກໍໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ກະສູ້ໄປແຫຼະປີນີ້ເນາະ ປີຊີ້ແຫຼະ ສຸກເສີນຂຶ້ນມາກໍພໍໄດ້ເອົາໄປກ່ອນ. ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາໄປຫາເກັບຜັກກ່ອນ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງ.